ครับสวัสดีครับ ภาพฟาร์มครับ มื้อนี้ก็ได้มาถ่ายงัว คอกงัวแม่สมบัติครับ ครับ อยากขายครับแม่แยกลูกครับขายลูกมันไปแล้ว ลูกตัวผู้ครับแม่ใหญ่ลูกตัวที่สองนะครับเป็นตะเลี่ยง แข้งขาดีเล็บดี ครับ เบิ่งหักใหญ่ครับ โครงสร้างใหญ่เป็นตะเลี่ยง เป็นตะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์อยู่อยากได้ตัวไหนก็เอาไปผสมเอาครับ ขายลูกมันไปแล้วก็อาจจะขึ้นข้าวเดียวเหรอไป แดงเข้มครับ ไง เดี๋ยวเบิ่งหน้าเขาหัวก็ออกเข้ามันเป็นที่ละครับ ไง ความสูงอยู่ประมาณ145บวกลบอะครับไง จากเต้นกล้องอย่างน้อยมันก็แบงดอก ครับ สิพยายามบ่อยากเข้าใกล้ปานใดเพราะงัวมันออกคอกใหม่ก็ธรรมดาครับ ผิดกินผิดเจ้าของเนี่ย ครับธรรมดา อยากเต้นกล้องครับ ครับพอเลี้ยงอยู่ดอกครับ เอาไปเลี้ยงเนี่ย เปิดราคาถูกๆครับ แม่แยกลูกลูกตัวที่สองครับ สดดีครับบ่ทันแก่ดอกลูกสองลูกสามเนี่ย27,500ครับ โทรเลยครับ เดี๋ยวผมส่งให้เลยทั่วอีสานส่งฟรีทั่วอีสานครับ ครับ หญ้าหลายนี่หญ้าว่าจะตัดอยู่นี่ เจ้าก็ตัดอยู่ดอกว่ามันปงไม้ว่านปุ๋ยเองเขางามครับนี่เขางามเลยแถวนี้ สวดแล้วครับเขาออกพรรษานี่คิดว่ามัน ออกเบิ้ลละครับ คิดว่ามันจะได้เกี่ยวก่อนลอยกระทงอยู่ดอก แข้งขาดีรับประกันครับเดือนหนึ่งรับประกันสากลเลยครับ ครับ ได้ใหญ่ได้ยาวดีครับ145บวกลบ ครับ เอาไปผสมเอา ครับ ย้ำราคาอีกที่หนึ่งครับ 27,500ส่งให้ฟรี ครับ มืดจักหน่อยมันแดดลมลมตกใจลอยคำนี่4 โมงครับบังกกไม้ ได้ทำนี่แหละครับ เบิ่งบรรยากาศน้ำครับ เขางามเขางาม ขายลูกไปแล้วก็เหลือแม่ครับไป เลี้ยงอยู่ดอก ได้ใหญ่ได้ยาวดีอยู่ครับ เบิ่งหน้าเฮาเด้มันบ่เคยเห็นกล้องครับ มันตื่นกล้องครับผม เห็นบ่ ครับเพราะผมบ่อยากเข้าใกล้ปานใดล่ะ มันธรรมดางัวออกคอกใหม่ มันบ่แม่นเจ้าของเนาะก็ธรรมดาเฮาน่ะครับเจ้าของก็จับได้ไปได้เจ้าของบ่อยู่เจ้าของพุ่นไปเกี่ยวหญ้าอยู่พุ่น นำคันแท้อยู่พุ่นครับ จะบอกเฮามาถ่ายมาถ่ายเลย นั่นแหละ ครับ 27,500งัวตัวบักใหญ่ครับ แต่มันตะกี้มัน40,000 50,000พู้นแหล้วงัวเนาะ เฮาก็ขายตามสภาพตามนั้นมันล่ะครับ เป็นงัว เครื่องอมแดงนะครับเครื่องแดงเครื่องอม บ่เป็นหยังดอกครับแต่ว่าสีมันได้นะผมว่านี่มันมีปานอยู่ข้างๆปานขาวๆ บ่เป็นหยังดอกปาน ครับ นี่ เขาแล้วปล่อยน้ำหมูน้ำพวกเขาฝูงโอ้สบายครับ <laughs> เหลียวเบิ่งกล่องทีเหลียว <laughs> เห็นของ โอ้ยเนาะ นั่นแหละครับ ย้ำราคาอีกทีหนึ่งครับ 27,500ส่งให้ฟรี ตัวอีสานบ้านเฮาครับ ก็โทรมา ส่งให้ด่วนเลยครับ หุ่นใหญ่ครับผมไม่ต้องห่วง ตัวคุ้มแสนคุ้มใครกว่าซื้องัวน้อยครับ แม่แยกลูกสิล่ะมันได้เร็วครับเอาไป รุ่นเอารถเอาไปทับเอาไปผสมเอาไม่รถ กับบ่แน่กันล่ะครับคือจังใดก็บ่ฮู้ครับ มันติดท้องมาแล้วก็บ่ฮู้ดอกเฮาก็บ่ฮู้ครับเฮาก็ว่าไปท้องว่างตีท้องว่างครับ ครับมันขึ้นกับผสมเอาไหมกับมันบ่ถึงกันก็แสดงมันมีลูกซั่นล่ะแค่นั้นล่ะงัว ครับ เอาง่ายๆมันจังบ่ได้นั่นกัน ครับเอาที่เห็นนี่ล่ะเอาตามนี่ล่ะ ครับผม เอางัวตัวเดียวที่พ่อไทยด่วนครับเอาซ้ำนี่ล่ะครับ ครับก็ขอจบคลิปซ้ำนี่ล่ะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม